ตอนนี้ผมอยู่ในห้องน้ำสาธารณะที่ทำด้วยกระจกครับ และที่นี่เป็นหนึ่งในห้องน้ำที่โดดเด่นจนทำให้เราต้องมาครับ ใน Tokyo Toilet Project ครับ จะรู้สึกปลอดภัยไหมครับ ก็มีไฟแดงขึ้นแปลว่ามีคนอยู่ข้างในให้ความแบบเซนแบบญี่ปุ่นดีครับ อันนี้เป็นงาน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งที่ผมชอบเลยครับ สามารถเข้าไปใช้ได้อย่างสะอาดแล้วก็สะดวกครับ ล้างมือ สามอัน ไม่ต้องมีอ่างล้างมือถึงสามอันด้วย ขอเล่าเรื่อง Tokyo Toilet Project สักนิดหนึ่งนะครับ โปรเจกต์นี้คือการสร้างห้องน้ำสาธารณะที่จัดขึ้นโดยเขตชิบูย่าเพื่อต้อนรับงานโอลิมปิกที่ผ่านมา มีเป้าหมายที่เรียบง่ายแต่ก็ทรงพลังครับ คือการทำให้ห้องน้ำสาธารณะกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกสะดวกใจจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นคนท้องถิ่น นักท่องเที่ยว ผู้สูงอายุ หรือแม้แต่คนพิการ เพื่อทำให้ไอเดียนี้เป็นจริง โปรเจกต์ได้เชิญสถาปนิกและนักออกแบบระดับโลกกว่า สิบหก คน มาร่วมกันสร้างสรรค์ห้องน้ำที่แตกต่างกันไป สิบเจ็ด แห่งทั่วเขตชิบูย่าครับ สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟกอบชัยและ The Collective ครับ วันนี้มาแปลกครับ เปิดตัวอยู่ในห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำโปร่งแสงครับ ที่เมื่อเวลาเราเข้ามาแล้วเราล็อกห้องเนี่ย กระจกก็จะเป็นฝ้าขึ้นมาครับ จะทำให้ข้างนอกอะมองไม่เห็นข้างใน แต่ว่าข้างในเนี่ยยังได้แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามาอยู่ครับ ก็ทำให้ห้องน้ำที่เนี่ยดูสว่างดูโปร่ง แล้วก็ดูมีความเป็นส่วนตัวครับ เริ่มด้วยห้องน้ำโปร่งแสงของชิเงรุบัน ที่สะท้อนแนวคิดหลักของเขาว่า สถาปัตยกรรมควรตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง และการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้คน เพราะหนึ่งในปัญหาหลักของผู้คนที่กังวลเวลาใช้ห้องน้ำสาธารณะก็คือ ความสะอาดและก็ความปลอดภัย เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ชิเงรุบันได้ใช้นวัตกรรมเข้ามาร่วมในการออกแบบห้องน้ำแห่งนี้ครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่สวนสาธารณะที่มีเด็กมาเล่นกีฬา มีคนมานั่งเล่นคุยกันครับ ผมเห็นก็มีคนมาใช้งานอยู่ แล้วก็มีคนมาทำความสะอาดดูแลครับอยู่ตลอดเวลา ภายนอกเป็นผนังกระจกที่โปร่งแสงเมื่อห้องน้ำไม่ได้ถูกใช้งาน ช่วยให้คนสามารถตรวจสอบความสะอาด แล้วก็ดูว่าห้องน้ำนั้นว่างหรือเปล่าครับ แต่เมื่อประตูถูกล็อก กระจกก็จะเปลี่ยนเป็นทึบโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ใช้งานรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวครับ ก่อนหน้านี้เห็นก็เลยอยากจะมาสัมผัสว่าเออเวลาที่เราเข้ามาอยู่ในสเปซแบบนี้ มันจะรู้สึกยังไง จะรู้สึกปลอดภัยไหมครับ ที่สำคัญในช่วงเวลากลางคืน ห้องน้ำเนี่ยก็จะส่องสว่างเหมือนเป็นโคมไฟขนาดใหญ่ที่ให้แสงสว่างแก่สวนโดยรอบ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและก็ปลอดภัยให้กับผู้คนที่เดินผ่านอีกด้วยครับ เป็นห้องน้ำที่ใครๆต่างก็แวะมาถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำถัดไปครับ มีอีกหลายที่ที่น่าสนใจครับ แล้วเราก็ไปกันที่ย่านเอบิสึ ที่ที่รวมห้องน้ำเจ๋งๆไว้หลายห้องเลยครับ ก็คือห้องน้ำสาธารณะภายในสวนเอบิสึที่มีแนวคิดในการออกแบบให้คล้ายกับเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ในสวนอย่างสบายๆ เหมือนอุปกรณ์สนามเด็กเล่นมานั่งทำให้กลืนไปกับต้นไม้ในสวนครับ แล้วก็ภายนอกดูแบบเรียบง่ายมาก เป็นเหมือนแผ่นคอนกรีตที่ finish ด้วยลายไม้ แล้วก็เป็นแผ่นซ้อนๆๆกันไปเรื่อยๆครับ ข้างในห้องน้ำผู้ชายก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ดูบางเบาเมื่อเราเข้าไปข้างในครับ ไม่ได้รู้สึกหนักเหมือนข้างนอก แล้วก็มีสวนเล็กๆข้างหน้า มีต้นไม้ขึ้นดู ให้ความแบบเซนแบบญี่ปุ่นดีครับ ต้องการทำให้เป็นพื้นที่คลุมเครือ ด้วยการจัดเรียงกำแพงคอนกรีต สิบห้า ชิ้น ในลักษณะสุ่ม เพื่อสร้างพื้นที่ว่างที่จะนำให้ผู้ใช้งานเข้าสู่ห้องน้ำ แยกกันเป็นชายหญิง การออกแบบนี้สร้างความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างผู้ใช้งานกับตัวสถานที่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของคนพิการครับ แล้วก็เป็นที่ที่แบบ service ของแม่และเด็กด้วยครับ อืมก็มีประตูเลื่อน ครับ เข้ามาข้างในก็เป็น lighting แบบดู soft ๆครับ สบายๆสบายโต๊ะพับครับ ให้เปลี่ยนผ้าอ้อมได้ครับ มี อ่างล้างมือ สามอัน ไม่ต้องมีอ่างล้างมือสามอันด้วย น่าจะเป็นโถสำหรับเด็ก เห็นคนผ่านมาอย่างที่ก็แวะครับ เหมือนเขาก็เคยชินกับการที่มีห้องน้ำสาธารณะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเข้าไปใช้ได้อย่างสะอาดแล้วก็สะดวกครับ และถัดไปก็คือห้องน้ำของนาโอะทามุระ ห้องน้ำที่ออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่เป็นตัวแทนของสังคมที่โอบรับความหลากหลายทางเพศ และสะท้อนถึงความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคน สร้างพื้นที่ให้รู้สึกปลอดภัย และก็เป็นตัวของตัวเอง โดยรูปทรงนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากออริกาตะ ที่เป็นศิลปะการห่อของขวัญแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น ซึ่งสื่อถึงความมีน้ำใจและการต้อนรับทุกๆคนครับ แต่พอมาดูของจริงผมชอบนะ มันมีวัสดุแบบสแตนเลสอยู่หน้าทางเข้ามันทำให้เหมือนเน้นทางเข้านิดนึง แล้วตัวแดงเนี่ยมันออกแดงแบบส้มๆอ่ะ มันดู ไม่แสบตา มันดู มันดูสวยดีมากครับ ไม่ได้มีอะไรกั้นมาก มีอ่างล้างหน้าเล็กๆครับ ห้องส้วม ซ่อนอยู่ บอกตามตรงว่า ผมเองยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดมีพื้นที่เปล่าๆสามเหลี่ยมแค่นี้จะออกแบบห้องน้ำสาธารณะยังไงให้ดูน่าสนใจได้ อันนี้เป็นงาน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งที่ผมชอบเลยครับ ดูห้องน้ำสีแดงๆแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำสีขาวๆอีกบ้างดีกว่าครับ ห้องน้ำที่หน้าสถานีเอบิสึเป็นพื้นที่ที่ทุกคนมองเห็นได้ทุกๆวัน ก็เลยทำห้องน้ำนี้ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนครับ ออกแบบโดยคาชิวะซาโต้ที่ตั้งใจออกแบบให้สะท้อนถึงความเรียบง่ายสะอาดตา และก็ใช้งานได้จริง และดูไม่โดดเด่นจนเกินไป เน้นความสะอาดและก็ความปลอดภัย ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการออกแบบ ที่เอบิสึ station ครับ อยู่ตรงหน้าทางออกสถานีเลยครับ เป็นห้องน้ำที่ก็เรียบง่ายอีกแล้วครับ เป็นกล่องสีขาว แล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างในตรงกลาง คั่นด้วยระแนงอลูมิเนียมสีขาวครับ ซึ่งจะเป็นตัวพรางตาระหว่างคนภายนอกกับคนภายใน แล้วก็ยกลอยให้ด้านล่างโล่งทำให้ตัวนี้มันดูแบบบางเบามากเลยครับ ก็มีไฟแดงขึ้นแปลว่ามีคนอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ ครับเพราะที่ดูส่วนมากสุขภัณฑ์ก็จะใช้เหมือนเหมือนกัน จะเป็นของโตโต้น่าจะเป็นสปอนเซอร์มา ให้ใช้ครับก็เป็นห้องน้ำที่คึกคักอีกห้องน้ำหนึ่งเพราะว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟคนก็เดินเข้าเดินออกกันครับ ถ้าในเวลากลางคืนก็จะมี lighting ส่อง up ขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้กลางวันก็เลยจะดูเป็นขาวๆเรียบๆธรรมดาครับ The Tokyo Toilet Project ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงพื้นที่ แต่เป็นการนำเสนอว่าการออกแบบสามารถเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับสิ่งธรรมดาธรรมดาที่เราใช้งานเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน ให้เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำของทุกๆคนได้ครับ น่าเสียดายที่คราวนี้เรายังไม่ได้แวะอีกหลายที่เลยครับ มีห้องน้ำที่น่าสนใจที่ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังอย่างเช่น ห้องน้ำสไตล์เซนของทาราโออันโดะที่หลายคนชอบไปดูกัน ห้องน้ำในป่าของเคนโกคุมะ หรือว่าห้องน้ำของมาร์คนิวสัน คราวหน้ามาโตเกียวจะต้องมาไล่เช็คอินให้ครบอีกสักรอบหนึ่งครับ คุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม The Collective เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะพาทุกคนไปค้นพบแรงบันดาลใจจากทั่วโลก ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ